เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธาน kick off เปิดตัวแคมเปญ NHA rebox กล่อง BOX บุญเพื่อคนพิการ ความรักที่สัมผัสได้ โดยมีผู้บริหารระดับสูง ผู้ปฏิบัติงานการเคหะแห่งชาติ รวมถึงผู้แทนจากบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ร่วมในการเปิดตัวดังกล่าว เพื่อร่วมกันรณรงค์และเชิญชวนให้ผู้ปฏิบัติงานนำกล่องหรือซองกระดาษที่ไม่ใช้แล้วทุกประเภท มาร่วมบริจาคที่จุดรับบริจาค โดยบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด จะให้บริการ Pick Up Service เข้ารับกล่องและซองกระดาษ เพื่อนำไปส่งต่อให้กับบริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชน ในการรีไซเคิลเป็นกล่อง BOX บุญ ซึ่งเป็นกล่องสำหรับบรรจุสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีพ เพื่อส่งมอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวกับคนพิการต่อไป ณ บริเวณสวน 200 ปี สำนักงานใหญ่การเคหะแห่งชาติ